สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีความรู้มาให้อีกแล้วสำหรับคนที่จะอะไรเคยอยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์มาตั้งนาน และก็ติดตามสามีมานะครับ ผมเป็นคนไทยนี่แหละที่แต่งงานกับคนสวิสนะครับผมบางคนอยู่ที่นี่เกือบ 10-20 ปีแล้ว แต่ไม่เคยทำงานเลยนะครับ เมื่อไม่ทำงานปุ๊บเนี่ยแล้วบอกว่านี่นะ ฉันจะกลับเมืองไทย ฉันต้องได้เงินเกษียณ นะครับผมนี่คือคำถามหนึ่งนะครับที่ ยังไงอ่ะวันนี้ผมก็งงๆเหมือนกันมี FC ท่านหนึ่งโทรมาหาผมบอกว่าคุณชัยคะช่วยแปลกับหน่วยข้าราชการให้ได้ไหมครับตอนนั้นผมก็ยังทำงานอ่ะผมได้นะผมก็จะแปลให้นะสวัสดีครับคุณไผ่ครับผมแปลตกลงว่า เขาไปถามหน่วยข้าราชการ ทางข้าราชการว่าเขาอยู่ที่นี่ประมาณเกือบ20 ปีนะครับผมแล้วก็อะไร ไม่เคยทำงานเลยนะไม่เคยทำงานเลยนะครับแล้วก็ จะหย่าร้างกับสามีก็ทำเอกสารด้วยกันทั้งสองคนนะครับ ก็คือสามีเนี่ย เดินเรื่องมีทนายส่วนตัวแล้วก็ให้ภรรยาเนี่ยเซ็นว่าไม่เอาทรัพย์สมบัติจากเขาเลย นะครับผมเมื่อไม่เอาทรัพย์สมบัติของเขาเลยเมื่อผู้หญิงเซ็นน่ะนะครับมันก็เป็นตามนั้น เนาะแล้วเขาก็ไปทางที่ทางขอหน่วยความช่วยเหลือนะครับว่าอนุญาตแปลให้ได้ไหมอย่างงู้นเชื่อเพื่อนมาคงประมาณเชื่อเพื่อนแล้วเอกสารตัวเนี้ย FC เอกสารตัวเนี้ยเมื่อคุณให้คุณไปทำกับทนายกับสามีของคุณรู้คุณที่เขียนเองนะครับผมเตือนหลายครั้งแล้วว่า FC จะอยู่กันด้วยกัน10 ปี 20 ปีเนี่ย พอจะหย่าร้างปุ๊บมันไม่มีความรักแล้วมันมีแก่ที่ความเอาเปรียบซึ่งกันและกัน แล้วจากนั้นสามีก็เอาเอกสารอาจจะให้เขาทนายเขียนเองมาตัวเองก็เซ็น เหมือนเดิมคนไทยที่นี่ไม่อยากที่จะ รับรู้เซ็นให้มันผ่านไปเท่านั้นเองปรากฏว่านะครับตอนที่วันนี้ นะครับเขาไปหาหน่วยข้าราชการหน่วยข้าราชการก็คุยผมเพราะว่าเขาต้องแบบว่าขอให้คุณชายสวิตเซอร์แลนด์แปลได้ไหมณตอนนี้บางครั้งผมก็มีเวลาบางครั้งก็ไม่มีเวลาวันนี้โชคดีมากว่าผมมีเวลาให้เขาก็เลยเข้าไปแปลเข้าไป วิดีโอนะครับจากทางFacebook Messenger ก็เข้าใจว่านะครับผมเขาขอความกรุณาให้หน่วยข้าราชการช่วยเหลือเขา ว่าเขายังมีเงินสะสมตอนแก่อยู่ไหม เขาไม่เคยทำงานเลย หน่วยข้าราชการก็อธิบายเขาฟังว่าคุณไม่เคยทำงานเลย คุณเป็นแต่แม่บ้านไม่เคยทำงานอยู่เฉยๆ คุณจะไม่ได้อะไรและสองก็คือว่าคุณได้มีสัญญาการหย่าร้างกับสามีว่าเมื่อหย่าร้างแล้วจะไม่เอาอะไรจากสามีเลยแล้วก็ถามว่าถ้าฉันกลับเมืองไทยไปฉันจะได้อะไรบ้างคุณไม่ได้อะไรเลย คุณมีความสุขสบายอยู่กับสามีณที่อยู่ด้วยกัน เข้าใจไหมครับคุณมีความสุขอยู่เขาแต่เมื่อหย่าร้างกันแล้วนะครับหรือมีสัญญาการหย่าร้างเรียบร้อยแล้วคุณไม่มีสิทธิ์ได้อะไรจากเขาเลยเพราะอะไรเพราะคุณเซ็นไปแล้ว นี่คือปัญหาของสังคมไทยนะครับคนที่ยังไม่รู้ตัวนี้ว่าเฮ้ยฉันยังไงเพื่อนฉันบอกว่าฉันอยู่ที่นี่เกือบ 10-20 ปีแล้วเนี่ยฉันไม่ทำงานฉันก็ได้เงินเกษียณ ไม่เป็นความจริงนะครับ FC ไม่เป็นความจริงนะถ้าคุณไม่ได้ทำงานเลยเนี่ยนะครับถ้าคุณไม่ได้ทำงานเลยไม่เคยทำเป็นแม่บ้านเฉยๆนะครับ แล้วคุณเปอร์เซ็นต์ ว่าไม่เอาอะไรจากสามีเลยคุณก็ไม่ได้อะไรทั้งสิ้นเพราะฉะนั้น ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่ากรณีนี้เมื่อคุณเซ็นไปแล้วก็จะไม่ได้อะไรจากสามีเลยแล้วคุณจะกลับเมืองไทยแบบถาวรคุณก็ไม่ได้อะไรเลย ผมช่วยไม่ได้นะครับอันนี้เป็นกรณีหลักเลยสำหรับคนไทยที่อยู่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก็ขอฝากเตือนและกันนะ FC หลายๆท่านที่ นะอยู่เป็นแม่บ้านสบายๆนะครับแล้วก็ จะหย่าร้างก็ไปมอบอำนาจให้ทนายคนหนึ่งไปเซ็นกันเองผลสุดท้ายสรุปว่าตัวเองไม่ได้อะไรก็ฝากเตือนแล้วกันนะ FC นะอย่าทำนี้เลยครับสรุปว่าคุณป้านี้อยู่กันมาได้นานนะครับจากนั้นปุ๊บจะกลับเมืองไทยไม่มีอะไรติดตัวเลยนะครับขอฝากแล้วกันนะ FC นะครับที่ดูแลผมมาตลอดแล้วก็ดูทาง Facebook ของผมมาตลอดเนี่ยอย่าทำอย่างนี้ผมพยายามที่จะเตือนเตือนเตือนหลายคนเลยนะครับว่า มีปัญหาอะไรถ้าอ่านไม่เป็นหรืออะไรเนี่ยอย่าเซ็น ผลสะท้อนมากลับมามีเยอะนะครับก็ฝากเตือนทุกท่านครับขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังสวัสดีครับ